สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ให้เราสวัสดีคนข้างซ้ายข้างขวา สวัสดีครับ สวัสดีครับทูตสวรรค์ของพระเจ้า สวัสดีครับทูตสวรรค์ของพระเจ้า เอเมน คริสต์มาสใกล้เข้ามาแล้วนะครับ เมื่อวานเมื่อคืนนี้ก็มีงานคริสต์มาสของคริสตจักรลูก นะครับที่นนทบุรีนะครับจัดงานคริสต์มาสวันที่สิบสองมีคนมาเป็นร้อยเลย ขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็พี่น้องจากคริสตจักรแม่ก็ไปช่วยแสดงละครด้วยนะครับแล้วก็อาจารย์จักรก็ไปเทศนา แล้วก็มีผู้รับเชื่อนะครับเป็นสิบสิบคนเลยขอบคุณพระเจ้าให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าครับเอเมน ชื่นใจไหม ชื่นใจไหมครับ ชื่นใจถ้าเราชื่นใจยินดีนะครับให้เรายืนขึ้นเพราะว่าความสุขเปรมปรีมีแก่ชาวโลก
ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดี มีพระราชาประสูติ คือพระเยซูเสด็จลงมาให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราร้องเพลงสรรเสริญให้เราให้เรา ร้องเพลงสรรเสริญ ความสุขเป็นปรีมีแก่ชาวโลกพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นภัย พฤกษาไรนาภูเขาลำธารประสานสำเนียงยินดีประสานสำเนียงยินดีประสานประสานสำเนียงยินดี อย่าให้ความชั่วและความเลวทรามเป็นน้ำที่แตกในใจ ความรักเมตตา ของพระเยซู บันดาลให้เรากลับใจ บันดาลให้เรากลับใจ บันดาลบันดาลให้เรากลับใจ พระองค์ของโลกด้วยความเที่ยงธรรมทรงนำด้วยกรุณา รังสีชอบธรรมพระเจ้าแก่ตา ความรักละลานักหนา ความรักละลานักหนา ความรักความรักละลา ความรักละลา ความรักละลานักหนา ความรัก
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ในคืนวันนั้นทูตสวรรค์เต็มท้องฟ้าร้องเพลงสรรเสริญเพราะว่าพระผู้ไถ่ได้มาบังเกิดแล้ว ข้อสอง
พระเยซูเป็นมิตรไมตรี ทรงพระนามผู้เลี้ยงอันดี เป็นสว่างแห่งความชอบธรรมทรงทั่วทุกประเทศชูคำทรงมาหาคนผู้ลงหา เกิดเพื่อช่วยปวงชนคนตายและทรงยกบาปโทษให้พลัน หมดชีวิตตลอดนิรันดร์เชิญฟังเพลงแห่งทูตสวรรค์ สาธุการพระเจ้าเมืองบน
สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ขอเชิญที่ประชุมค่อยๆนั่งลงนะครับ คริสต์มาสนี้เป็นเวลา ที่ประเทศไทยควรได้รับพระพรเอเมนไหมครับ คนไทยควรจะได้รับพระพรช่วงคริสต์มาสนี้อย่างมากมาย ให้เราอธิษฐาน สำหรับสายสัมพันธ์ของเราที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าญาติมิตรพี่น้องของเราที่ยังไม่รู้จักกับพระองค์ ที่พระเจ้าจะอวยพรประเทศไทยอวยพรคนไทย เริ่มจากตัวเราก่อน คนรอบข้างเราคนที่ทำงาน เหมือนที่พระเยซูตรัสว่า ให้เราเริ่มจากที่เยรูซาเล็มยูเดียสมาเรียและจนสุดปลายแผ่นดินโลก ให้เราอธิษฐานด้วยเพลงนี้ด้วยกัน นี่เป็น
คำอธิษฐานของเราทุกคน นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ ให้พระวิญญาณเทเข้ามา เปิดตาใจเราทุกคน ให้อัศจรรย์ของพระองค์เกิดในพวกเรา
นี่เป็นคำอธิษฐาน
นี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคน นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ ให้พระวิญญาณเทเข้ามา เปิดตาใจเราทุกคน ให้อัศจรรย์ของพระองค์เกิดในพวกเรา
โปรดทรงอวยพร
โปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้คนไทยให้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้ไปถึงตามน้ำพระทัย ให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคน
แทนที่เราจะร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมอยากให้เรานึกถึงคนที่เรารู้จัก ที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้า ญาติมิตรของเราที่เราจะชวนมาในวันคริสต์มาส ให้เรานึกถึงเขา และด้วยคำอธิษฐานของเรา ด้วยคำวิงวอนของเรา เราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
นี่เป็นคำอธิษฐานข องเราทุกคน นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ ให้พระวิญญาณเทเข้ามา เปิดตาใจเราทุกคน ให้อัศจรรย์ของพระองค์
นี่เป็นคำอธิษฐานของเรา
เกิดในพวกเรา นี่เป็นคำอธิษฐานของเราทุกคน
ฮาเลลูยา
นี่เป็นคำอ้อนวอนจากหัวใจ
ใช่แล้วพระเจ้า เราจะร้องทูลจากหัวใจของเรา
ให้พระวิญญาณเทเข้ามา
เปิดตาใจ
เปิดตาใจเราทุกคน
ฮาเลลูยา
ให้อัศจรรย์ของพระองค์ เกิดในพวกเรา
โปรดทรงอวยพร
โปรดทรงอวยพรประเทศไทย เปลี่ยนเมืองไทยให้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้ไปถึงตามน้ำพระทัยให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคน
โปรดทรงอวยพร
โปรดทรงอวยพรประเทศไทย เปลี่ยนเมืองไทยให้มีความหวังโปรดเปิดดวงตาและหัวใจ ให้คนไทยเห็นความสว่างโปรดทรงอวยพรประเทศไทย ให้ไปถึงตามน้ำพระทัยให้พระพรหลั่งไหลไปถึงคนไทยทุกคน
ผมอยากให้เราอธิษฐานต่อไป ให้ความรักของพระเจ้านั้นเต็มและล้นในชีวิตของเรา ให้เราไปหาเพื่อนญาติมิตรสายสัมพันธ์ของเราด้วยความรักจากพระเจ้า ให้ความรักของพระเจ้านั้นไหลล้นจากเราไปถึงเขาเป็นความรักจากพระเยซูคริสต์เจ้าที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆเป็นความรักที่เราจะได้สัมผัสได้ว่าพระเจ้าเต็มไปด้วยความรักให้เราได้ร้องบทเพลงแห่งความรักของพระเจ้าในขณะที่เราชวนเขาในขณะที่เราบอกกับเขา ให้เราเป็นสายสัมพันธ์แห่งความรักของพระเจ้าถึงสายสัมพันธ์ของเราโอ้พระเจ้า ขอให้ความรักของพระองค์ไหลจากชีวิตของเราด้วยเถิด ไหลล้น
ไหลล้นทุกภูเขาและทะเลทานรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือเพราะฉันจะร้องเพลงเพื่อความรักพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึง กนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอด
ไหลล้น
ไหลล้นทุกภูเขาและทะเลความรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือ เพราะฉันจะร้องเพลงเพื่อความรักพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้น
ใช่แล้วฉันจะร้องถึงรักนั้น
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้น
โอ้ฉันอยากเต้นโลด
โอ้ฉันอยากเป็นโลดสรรเสริญ อาจดูเป็นเรื่องที่เลวร้าย แต่เมื่อโลกนี้ได้พบเรา เขาจะเต้นยินดี
โอ้ข้าอยากเต้นโลด
โอ้ฉันอยากเป็นโลดสรรเสริญ อาจดูเป็นเรื่องที่เลวร้าย แต่เมื่อโลกนี้ได้พบเรา
ใช่แล้ว
เราจะเต้น
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฉันจะร้อง
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์
ฮาเลลูยา
ฉันจะร้องถึงรักนั้น
ใช่แล้วฉันจะร้อง
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นต
ครั้งสุดท้ายเราจะร้องถึงความรักนั้น
ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอ
ให้ที่ประชุมได้ยืนขึ้น
ดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป
ใช่แล้วพี่น้องให้เราได้ร้องถึงความรักของพระองค์ ให้ใจของเรา ได้เข้าถึงความรักของพระองค์ในเวลานี้เรามารวมกันอยู่ที่นี่ ขอให้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ให้โลกนี้ได้รับรู้ถึงความรักของพระองค์ให้เราประกาศความรักของพระองค์ให้โลกนี้เต็มไปด้วยความรักของพระองค์ ให้โลกนี้รู้ว่าพระเยซูเป็นเช่นไรพระเยซูมีพระคุณกับเราอย่างไร องค์พระเยซู
พระเยซู เป็นที่รักของข้า พระเยซูข้าจะไม่ละพระองค์
พระองค์นำข้า
พระองค์นำข้า จากโคลนตมพงคลี วางชีวิตข้าไว้บนศิลาข้าจึงได้รู้ว่า รักพระองค์ มีพระ
ร่วมกันพี่น้อง
แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์
องค์พระผู้ช่วยของเรา
พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อนข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชั่วนิจนิรันดร์
เรากล่าวถึงองค์พระเยซูพระเยซู
พระเยซู เป็นที่รักของข้า
พี่น้องให้เราหลับตา
พระเยซู
ใช้ตาใจของเรา
ข้าจะไม่ละพระอ
มองไปที่พระคุณของพระองค์
งค์ พระองค์นำข้า จากโคลนตมพงคลี
จากที่เราไม่มีอะไรเลยเป็นเพียงคนบาป
วางชีวิตข้าไว้บนศิลา
ไม่สมควรจะได้รับความรอด พระองค์ทรงช่วยเรา
ได้
บอกรักพระองค์
รักพระองค์ มีพระองค์แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วยและทรงเป็นเพื่ ข้าจะสรรเสริญพระองค์
เราบอกรักพระองค์ให้โลกนี้ได้รับรู้ถึงความรักของพระองค์ อาเมน
มีพระองค์ แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์
องค์พระผู้ช่วย
พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อน เราจะสรรเสริญพระองค์ตลอด
รักพระองค์อีกครั้งหนึ่ง
รักพระองค์ มีพระองค์ แม้โลกนี้จะสูญสิ้นไปข้ามีพระองค์ พระผู้ช่วย และทรงเป็นเพื่อน ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชั่ว
ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชั่วนิรันดร์
ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชั่วนิ
เราจะสรรเสริญพระองค์
ข้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดชั่วนิรันดร์
อาเมนฮาเลลูยา ให้เราสรรเสริญพระองค์ด้วยกัน
เราจะร้องสรรเสริญพระนาม พระองค์ร้องสรรเสริญพระนาม พระองค์ เพราะพระองค์ประเสริฐล้ำเลิศกว่าน้ำอื่นใด
พระองค์ทรงเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเราให้เราสรรเสริญพระองค์ยกพระบัลลังก์ของพระองค์ขึ้น
สรรเสริญพระนาม พระองค์ร้องสรรเสริญพระนาม พระองค์
เพราะพระองค์
เพราะพระองค์ประเสริฐล้ำเลิศกว่าน้ำทั้งปวง
พี่น้องให้เราชูมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งร้องสรรเสริญพระนาม
ร้องสรรเสริญพระนาม พระองค์ร้องสรรเสริญพระนาม
เราปล่อยตัวปล่อยใจไปกับพระองค์ให้พระวิญญาณทำงานในใจเราสรรเสริญพระองค์ด้วยหัวใจ
ประเสริฐล้ำเลิศกว่าน้ำอื่นใด
อย่าให้สิ่งใดๆมาแทนที่พระองค์ร้องสรรเสริญพระนาม
เราจะร้องสรรเสริญพระนาม พระองค์ ร้องสรรเสริ
ให้เราร้องสรรเสริญพระองค์อีกครั้งหนึ่งร่วมใจกัน ด้วยกันพี่น้อง ออกเป็นการส่วนตัวกับพระองค์ เราอยู่กับพระองค์ในเวลานี้ อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายเราสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญ ฮาเลลูยา เพราะพระองค์
เพราะพระองค์ประเสริฐล้ำเลิศกว่าน้ำทั้งปว
ให้เราชูมือร้องสรรเสริญพระนามฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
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 เสริญพระนาม
ที่ไหนมีการสรรเสริญพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ที่นั่นพระเจ้าประทับอยู่ด้วยเสมอและวันนี้พระเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลาย พระบิดาเราขอบพระคุณพระเจ้าเราสาธุการแด่พระองค์ที่พระองค์บรรจง ประทานของขวัญให้กับมนุษย์โลก พระองค์ได้ส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเป็นของขวัญที่ล้ำค่าพระบิดาพระเจ้าในขณะที่โลกนั้นมืดมิดอยู่นั้นพระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาและทำให้โลกนี้ได้สว่างสดใสขึ้นอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าในสภาวะสงครามมากมายที่เกิดขึ้นแต่พระองค์ทรงเป็นองค์สันติราชขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์ในยามที่เราจนตรอกไม่รู้จะมีทางออกที่ไหนแต่พระองค์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ของเราเราขอบคุณพระเจ้าพระองค์จะข้ายามที่เราถูกมารเบียดเบียนโรคภัยไข้เจ็บพระองค์จะก็เบียดเบียนแต่พระองค์เสด็จมาเป็นผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ท่ามกลางเราทั้งหลายเราขอบคุณพระเจ้าพระองค์จะข้าเราไม่กลัวสิ่งใดเพราะเรารู้ข้าแต่พระเจ้าจำเพาะพระพักของพระองค์เราไม่กลัวถูกทอดทิ้งเพราะพระองค์ผู้เสด็จมาพระองค์พระนามว่าพระบิดานิรันดร์ที่จะอยู่กับเราตลอดเวลาเราขอบคุณพระเจ้าพระองค์จะข้าท่ามกลางข้าพระองค์ทั้งหลายเราเห็นพระเจ้าทรงประทับอยู่ด้วยเราเห็นพระเจ้ากำลังอวยพรและสามารถที่จะสัมผัสได้ว่าพระองค์สถิตอยู่กับเราในเช้าวันนี้พระบิดาพระเจ้าวันนี้ค่ะแต่พระเจ้ามีคนหนึ่งคนใดที่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนขอองค์มหิทธิฤทธิ์แต่ต้องรักษาโรคเราทั้งหลายด้วยข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรในการมหัศจรรย์นี้จะประกาศแพร่ออกไปว่าพระเจ้าองค์นี้เสด็จมาช่วยมนุษย์ทั้งโลกแล้วเราขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะเราเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นพระเจ้าเดียวข้าแต่พระเจ้าที่วันหนึ่งเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาเขาทุกเขาจะคุกลงลิ้นทุกลิ้นจะสรรเสริญว่าพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า และขอพระเจ้าเมตตาให้พระนามของพระถูกประกาศไปตั้งแต่วันนี้จนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกพระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าพระองค์ที่เรามีโอกาสที่จะประกาศพระนามพระองค์ในช่วงคริสต์มาสพระองค์จะการหลายหลายโอกาสเราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีโอกาสได้ประกาศพระเจ้าในคริสตจักรลูกพระองค์เจ้าที่วัดตะแบกชัยภูมิมีโอกาสประกาศพระนามของพระเจ้าพระองค์เจ้าเมื่อคืนนี้ที่คริสตจักรนนทบุรีมหาพรนนทบุรีแล้วขอบคุณพระองค์ที่มีหลายคนได้เปิดใจรับเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าเป็นเช่นนั้นด้วยพระเจ้าในวันที่สิบแปดในวันที่สิบเก้าที่เราจะจัดงานพระองค์เจ้าที่นี่เราจะเห็นพระองค์ที่สนามเต็มไปด้วยผู้คนมากมายเราจะเห็นพระองค์เจ้าคนในชุมชนอย่างน้อยสี่ร้อยคนในคืนวันที่สิบเก้าเราจะเห็นสายสัมพันธ์และสมาชิกอย่างน้อย หนึ่งพัน คนและจะเห็นหลายคนพระองค์เจ้าคนเป็นร้อยมาเปิดใจรับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้านี่คือวันแห่งความชื่นชมยินดีวันแห่งความรอดมาถึงคนไทยแล้วและขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรใช้เราทั้งหลายที่นี่เป็นกระบอกเสียงของพระองค์เจ้าเป็นความสว่างเป็นเหมือนดวงดาวที่จะส่องคนที่อีกมากมายพระเจ้าที่อยู่ในความมืดหลงทางมาจากทางของพระองค์ให้กลับมาถึงพระองค์ด้วยพระเจ้าขอทรงโปรดอวยพรอวยพรทุกอย่างที่เราจะทำในเช้าวันนี้และบ่ายวันนี้จะเป็นที่ถวายพระเกียรติสูงสุดแด่พระองค์ข้าพเจ้าจึงร่วมใจกันขอถวายพระพรแด่พระองค์ถวายพระเกียรติทั้งสิ้นนี้แด่พระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน